กับเรียนท่านรัฐมนตรีนะคะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะ แล้วก็คณะผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กันแค่ เก้าสิบ นาที เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แต่เป็น เก้าสิบ นาทีที่เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมการทำงานใหม่ นะคะ วัฒนธรรมการทำงานใหม่ ไม่ใช่แค่เพื่อองค์กรของเรานะคะ แต่ว่าอานิสงส์จะไปถึง ลูกหลานเด็กและเยาวชน mindset ท่านไปได้ไกลแค่ไหน ประเทศก็ไปได้ไกลแค่นั้น mindset ท่านเล็กแค่ไหน ประเทศก็เล็กเท่านั้นนะคะ จริงๆวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยมันมาทิศทิศทางเดียวกันโดยไม่ได้เตรียมกันนะคะ เพราะเราเห็นจริงๆ เห็นข้อจำกัดแล้วก็โอกาสที่เกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์เดียวกันบางท่านสร้างเป็นข้อจำกัด บางท่านมองเป็นโอกาส วันนี้ถ้าประเทศไทยจะได้อานิสงส์จากผู้บริหารแบบท่าน เรามาเปิดมุมมองกันค่ะ วันนี้มี keyword หลายอันที่จะชวนกันถอดรหัส แปลว่าวันนี้จะไม่ใช่ เก้าสิบ นาทีที่จะฟังอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันทำงานร่วมกันนะคะ งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะคำว่าสวยเนี่ย เวลาเราเชียร์นางงามอ่ะ ก็เชียร์กันคนละเบอร์แล้วเนาะ มันมีปัญหาว่าเออเวลาสวยสวยไหมเนี่ย ใครเป็นคนมอง ใครเป็นคนนิยาม สมมติว่าถามว่าอาจารย์สวยไหม ถ้าคนชอบไทยแนวนี้ก็ไม่สวย ถูกไหมคะ แล้วถามต่ออีกสวยไหม สวยแค่ไหนให้คะแนนอะถามสิบคนคะแนนก็ไม่เท่ากัน เรามีปัญหากันเรื่องตรงนี้นิดนึงว่าเราจะ define นะคะ นโยบายหรือว่าแนวทางที่ท่านรัฐมนตรีกรุณามอบหมายให้เมื่อเช้าเนี่ยให้ตรงกันได้อย่างไรนะคะ วันนี้ เก้าสิบ นาทีเราจะทำเรื่องนี้กันค่ะ เรามีสี่ keyword เมื่อเช้าใช่ไหมคะ เรามีขออนุญาตเดินไปเดินมานะคะ เรามีคำว่าถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัด วันนี้เราจะทำสามอย่างค่ะ อันแรกเลยนะคะ mindset ที่เรามีต่อคำเหล่านี้นะคะ เรามองคำเหล่านี้แล้วเราแปลมันว่ายังไง เราให้คำนิยามหรือ define คำว่าสวย คำว่าเก่ง คำว่าถูกต้อง คำว่าเร็วของแต่ละคนเท่ากันไหมนะคะ mindset ที่เรามีเนี่ยมันไม่ตรงกันอยู่นะวันนี้ถ้าเราไม่ได้คุยกัน จากนั้นวันนี้เราจะคุยกันเสร็จแล้วทำอะไรคะ ทำข้อตกลง หรือเรียกว่าสร้าง commitment ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถ่ายทอดไป ถ้าเราชัดเจนในระดับบริหารนักบริหารระดับสูง ระดับกลาง ระดับล่าง ชั้นปฏิบัติจะชัด ที่ผ่านมาหลายครั้งไม่ชัดเพราะอะไรคะ เพราะระดับสูงไม่ได้เคลียร์ให้ท่านชัด ทุกคนก็ไปตีความคนละทิศคนละทาง การปฏิบัติก็จึงไปกันคนละทิศคนละทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ เก้าสิบ นาทีทำอะไรคะ เราจะมองคำนี้ใหม่ร่วมกันนะคะ define ร่วมกันแล้วก็สร้าง commitment ร่วมกันนะคะนี่จะเป็นเวิร์กช็อปกัน ขออนุญาตไปต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะโฟกัสกันที่ ดี เอ็น เอ ของคนกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โฟกัสกันที่ตรงนี้เลย ถามว่าบุคลากรกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ถามกระทรวงเพื่อนเพื่อนบ้านเรา ถามประชาชน ถ้าให้หนึ่งคำอ่ะ ท่านคิดว่าบวกหรือลบ อ่า ถูกไหมคะ ไม่ต้องยกมือไม่ต้องโหวตเนาะ ท่านรู้อยู่ในใจ เขาจะนิยามเราว่าอะไร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เป็นภาพจำที่มันเกิดขึ้น เรามาดูกันค่ะ มันมีทฤษฎีกำกับว่าภาพจำเหล่านี้มันเกิดมาจากไหน มันเกิดมาได้ยังไง ภาพจำมันไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นมานะคะ สิ่งเหล่านี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กร มันเกิดจากพฤติกรรมที่ท่านทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพอทำซ้ำๆเข้ามันเกิดเป็นภาพจำเป็นเซต ภาพจำเหล่านี้มันเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำซ้ำบ่อยๆนะคะ พอทำซ้ำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าสังคมก็จะตีตีตราเราเป็นแบบนั้น แต่คำถามว่าเวลาเราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเราเปลี่ยนที่พฤติกรรมหรือเปล่า เราไม่ได้เปลี่ยนที่พฤติกรรมนะคะ เราเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าค่านิยม ค่านิยมคืออะไร ค่านิยมคือความเชื่อ ความเชื่อของพวกเราเองค่ะ สิ่งนี้ทำได้ เป็นมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ บางอย่างเนี่ยเอกชนบอกว่าช้า แต่ท่านก็บอกทำได้สิ มันต้องรัดกุมแบบนี้ นโยบายมันร่างมาแบบนี้ เพราะท่านมีความเชื่อแล้วว่านี่คือมาตรฐานที่ท่านรับได้ ในขณะที่เอกชนว่าแบบนี้ฉันรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อชุดนี้มันจึงกำกับพฤติกรรมของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าอยากแก้พฤติกรรม ท่านต้องแก้ที่ความเชื่อก่อนว่า เฮ้ยมันช้าจริงนะ มันมีปัญหาจริงนะ แล้ววันนี้มันต้องลุกมาแก้ละ ลายเซ็นเคยเซ็นเก้าลายเซ็น เหลือเจ็ด เหลือหก เหลือห้าได้ไหม เพราะฉะนั้นพฤติกรรมมันจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงได้ ต้องเปลี่ยนจากที่ความเชื่อก่อนว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า มันเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนค่านิยมได้ปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นคุณค่าขององค์กรชุดใหม่ แล้วเราก็เริ่มทำพฤติกรรมชุดใหม่ซ้ำๆซ้ำๆ มันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องภาพลักษณ์องค์กร เรื่องวัฒนธรรมองค์กรได้นะคะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยฉายภาพให้เห็นชัดขึ้น มันเหมือน layer ของเค้กนะคะ ข้างนอกสุดที่คนเห็นคือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เกิดจากอะไรคะ ภาษาที่ท่านใช้ เกิดจากการแต่งตัว เกิดจากแบบฟอร์มเอกสารต่างๆ เกิดจากนโยบาย เกิดจากคู่มือ เกิดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่จับต้องได้ วิธีการที่ท่านแสดงออกไป ถ้าจะเห็นว่าคนในบางธุรกิจก็มีลักษณะพฤติกรรมแบบหนึ่งนะคะ อีกพอมาเปลี่ยนธุรกิจหรือ industry หนึ่งก็มีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือ layer ชั้นนอก ที่มันมองเห็นนะคะ จากนั้นพอชั้นที่สองคืออะไร ชั้นที่สองคือพฤติกรรม และชั้นในสุดก็คือค่านิยมหรือความคิดของท่านนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเรื่องนี้มันมีกระบวนการอยู่ทั้งหมดประมาณห้า step นะคะในการเปลี่ยนเรื่องนี้วันนี้ย่อแบบทุกอย่างให้นะคะ อันแรกนิยามร่วมกันก่อนนะคะ นิยามร่วมกัน ซึ่งท่านรัฐมนตรีให้มาแล้วสี่ keyword วันนี้เราจะนิยามเรื่องนี้กันนะคะ ถูกต้องแปลว่าอะไรนะคะ จริงๆท่านให้ description มาแล้ว แต่เดี๋ยวทางปฏิบัติเนี่ยเราจะมาแปลงเป็นพฤติกรรม มากำหนดเป็นพฤติกรรมนะคะที่พึงประสงค์คำว่าประหยัดแค่ไหนกำลังดี แค่ไหนไม่ทำให้เสียคุณภาพ แค่ไหนกำลังใช่ แค่ไหนคือสิ่งที่เราจะนิยมชมชอบพฤติกรรมชุดไหนนะคะ จากนั้นปุ๊บไปที่เรื่องของสัญลักษณ์ คนจะเห็นได้ยังไง ตอนนี้เราเห็นว่าถ้าเราไปเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆโรงแรมเริ่มเปลี่ยนเขาเรียกว่า amenities หรือเครื่องใช้ในห้องน้ำเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของรักทรัพยากรมากขึ้นเนี้ยก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้ว่าโรงแรมไม่ได้มีแค่โปสเตอร์นะ แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเลยในการใช้งานในห้องพักได้ถูกเปลี่ยนไปละให้รีไซเคิลได้ ท่านสามารถจะแปลงค่านิยมเหล่านี้ที่ท่านบอกว่าท่านประหยัดมากขึ้นน่ะให้คนเห็นอย่างไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นศูนย์การค้า บอกว่าลูกค้าสำคัญที่สุด งั้นสิ่งแรกที่ต้องต้องทำคืออะไรคะ ยกเลิกที่จอดรถผู้บริหาร ไม่ต้องอยู่หน้าสุด ที่จอดรถผู้บริหารเนี่ยท่านมีพลขับ ท่านมีคนขับ ท่านอาจจะจอดที่ไม่ต้องแบบสะดวกที่สุดก็ได้ และสะดวกที่สุดให้กับลูกค้า อันนี้คือแปลงอะไรแปลงค่านิยมให้เป็นพฤติกรรมที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาไล่กันเลยค่ะว่าคำว่าประหยัดในมุมมองของเดี๋ยวเราแบ่งเป็นกลุ่มเนาะ ท่านคิดว่าอะไรจับต้องง่ายที่สุดคำว่าถูกต้องคำว่ารวดเร็วคำว่ามีประโยชน์ อะไรที่จับต้องได้ง่ายที่สุด เรามองหาสิ่งที่เรียกว่า quick win ตอนนี้ท่านต้องทำงานแข่งกับเวลา ไม่ต้องทำทุกอย่างบนโลก แต่ต้องทำในสิ่งที่มันเห็นชัดๆสำคัญนะคะ วันนี้เราจะหาสิ่งนั้นกันเนาะ จากนั้นปุ๊บพอท่านทำเสร็จ ท่านสร้างสัญลักษณ์ได้แล้ว ท่านสื่อสารออกไป เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ ให้คนเริ่มเห็นโฉมลักษณ์ภาพใหม่ของท่านละนะคะ ให้ระดับตั้งแต่บริหารระดับกลางระดับบนระดับล่าง เริ่มปฏิบัติเหมือนกัน อันนั้นก็ไปใช้ในการขยายด้านการสื่อสารนะคะ จากนั้นปุ๊บท่านเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานใหม่ ท่านเริ่มวัดพฤติกรรมชุดใหม่ทำซ้ำแบบนี้เรื่อยๆ องค์กรจะปรับได้นะคะ อย่าไปคิดอะไรให้มันซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ระดับบริหาร เก้าสิบ นาที ท่านต้องออกพฤติกรรมให้ได้ในสี่ keyword เมื่อกี้ที่ท่านรัฐมนตรีให้นะคะว่าเราจะจับต้องอะไรกันได้ แล้วท่านจะผลักดันสื่อสารต่อยังไงนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะ keyword ถูกต้องขอปรบมือให้ตัวแทนหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะท่าน
ครับเรียนท่านรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีช่วยครับ ก็พฤติกรรมคำว่าถูกต้องนะครับที่กลุ่มจากทั้ง สามสิบ ตัวเลือกนะครับ ก็มองว่าถ้าจะกลายมาเป็น ดี เอ็น เอ ของคนกระทรวงศึกษาธิการ สิ่งแรกที่เราคง ยังคงเป็นตัวที่ต้องดำรงต่อไปก็คือการยึดระเบียบครับแต่เพียงแต่ว่าการนำระเบียบมาปฏิบัตินั้นต้องไม่นำระเบียบมาเป็นอุปสรรคในการทำงานนะครับ อย่างเช่นนะครับโดยโดยพฤติกรรมอย่างเช่น เมื่อมีการประชุมพูดคุยกันไปแล้ว แล้วมีการมอบหมายไปแล้วแล้ว ถ้ามีความจำเป็นต้องติดตามข้อมูล หรือต้องดำเนินการโดยทันทีเนี่ยก็ไม่ควรนำเอาเช่นอ๋อคำสั่งยังไม่ออกเลยรอก่อนยังไม่มีคำสั่งแต่งตั้งเลยยังทำไม่ได้ หรือเอ้ยเดี๋ยวหนังสือขอข้อมูลก็รอหนังสือก่อนที่ยังทำหนังสือมาถึงจะได้ข้อมูลเรียกว่าโทรประสานภายในไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือยึดระเบียบมากเกินไป เพราะนั้นเราก็ควรจะยึดระเบียบ แต่ว่าไม่นำมาเป็นอุปสรรคในการทำงานครับ ถัดไปครับพฤติกรรมอันที่สองที่ควรจะเป็น ดี เอ็น เอ ของคนกระทรวงศึกษาธิการก็คือการ ทำงานในเชิงบูรณาการ ทั้งภายในกระทรวงและก็ภายนอกทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยตัวอย่างที่สำคัญที่ ที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการขอ โซลาร์เซลล์ซึ่งเมื่อก่อนในโรงเรียนของโรงเรียนของสพฐครับมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ปรากฏว่าเมื่อดำเนินการไปแล้วก็ติดขัดด้วยข้อกฎหมาย เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ประสานงานกับธนารักษ์ไม่ได้ประสานงานกับหน่วยงานเอกชนอะไรต่างๆ ก็ทำให้การดำเนินการไปอย่าง ไม่มีประสิทธิภาพครับเพราะฉะนั้นการบูรณาการก็คงเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินงานครับ ส่วนสุดท้ายครับที่คิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ สำคัญที่ควรจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่สำคัญที่อยู่ในคนของกระทรวงศึกษาธิการก็คือ คิดนอกกรอบกล้าเปลี่ยนแปลงครับ โดยเรื่องแรกเลยที่หลังจากวันนี้ที่เราคุยกันมาตั้งแต่เช้า สิ่งแรกที่เราควรจะคิดนอกกรอบและกล้าเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนครับ อย่าไปติดยึดกับจำนวนชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนแปลงเรื่องเรื่องของระยะเวลาอาจจะใช้ credit bank หรือว่าในที่สุดแล้วออกไปก็อาจจะมีการสอบเทียบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่าน เอาละค่ะ keyword ที่สองค่ะ ขอกลุ่ม สาม สี่ รวดเร็วค่ะ เชิญค่ะ ตัวแทนมาเลยค่ะ รวดเร็วนะคะอ่ะปรบมือให้กับตัวแทนกลุ่ม สาม กลุ่ม สี่หน่อยค่ะท่าน
กับเรียนท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยและผู้บริหารทุกท่านครับ keyword รวดเร็วนะครับที่กลุ่มกลุ่มสามสี่ได้นะครับตีความง่ายๆก็คือ เร็วกว่าที่เคยทำแล้วก็เร็วกว่าที่ไม่มีใครเคยทำไว้นะครับเพราะฉะนั้น สังเคราะห์ออกมาก็คือว่ามีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งกล้าคิดต่างในเชิงรุกนะครับกล้าคิดและกล้าทำในเชิงรุกอันที่สองถ้าจะทำให้มันเร็วก็ต้องลดขั้นตอนอันที่สามก็คือต้องใช้ฐานข้อมูลร่วมกันไม่ใช่ไม่ใช่ตัดสินใจกันอยู่บนคนละฐานข้อมูลนะครับ ทีนี้ พี่กรบอกว่าให้มีการยกตัวอย่างด้วยก็ก็ยกตัวอย่างเรื่องนโยบายของท่านรัฐมนตรีคือเรื่องการย้ายครูคืนถิ่นนะครับ ระบบ ที เอ็ม เอส นะครับ Teacher Matching System ก็เป็นตัวอย่างของการการคิดคิดต่างและคิดเชิงรุกนะครับแล้วก็ใช้ฐานข้อมูลร่วมกันและที่สำคัญคือลดขั้นตอนที่มันเคยเคยมีหรือเคยทำอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะไปตอบโจทย์เรื่องลดภาระครูของของท่านรัฐมนตรีครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน เรียนเชิญตัวแทนกลุ่มที่สามเลยค่ะ keyword ประโยชน์ขอโทษค่ะท่านเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กับผมชูศิลป์วรเดชนะครับตัวแทนของกลุ่มที่ห้าที่หกนะครับใน มิติของประโยชน์นะครับซึ่งทั้งสองกลุ่มนะครับ ได้ focus group กันได้สาม keyword นะครับในเรื่องของ การ change การเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็การการ create ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทีมเวิร์กนะครับที่คิดว่าที่จะเป็นประโยชน์มากในเรื่องของการปรับ mindset นะครับปรับ mindset ของผู้บริหารของครูนะครับผู้ปกครอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การทำงานที่จะมีพลังนั้นเนี่ย เมื่อมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จำเป็นจะต้องเป็น one team นะครับทำงานเป็นทีมอย่างมีเอกภาพ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทางกลุ่มได้ได้มองคิดว่า ต่อไปเนี่ยนะครับการที่จะ change ต่างๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องให้ผู้บริหารและก็คุณครูคิด innovation ในเรื่องของการบริหารหรือเทคนิคการเรียนการสอนเพื่อที่จะร่วมกัน สร้างนวัตกรให้ให้เกิดขึ้นนะครับไปสู่ ตัวเด็กให้มากที่สุดนะครับคุณครูเองก็ต้องก้าวข้ามข้อจำกัดนะครับไม่ยึดอยู่ติดอยู่ในกรอบ เดิมนะครับเพื่อที่จะไปสู่นโยบายของท่านรัฐมนตรีก็คือลดภาระ ครูผู้ปกครองและนักเรียนให้มากที่สุดครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่าน เรียนเชิญกลุ่มสุดท้ายค่ะใน keyword ของประหยัดค่ะเชิญค่ะท่าน
ครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับผมธีรเดชเจียรสุขสกุลนะครับผู้อำนวยการสสวทนะครับ ขออนุญาตนำเสนอในประเด็นเรื่องความประหยัดนะครับจริงๆเราคิดได้หลายเรื่องนะครับแต่ว่าจากนโยบายของท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูนนะครับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการทำงานของพวกเราในการจัด e-meeting นะครับอันนี้ชัดเจนว่าประหยัดทั้งเวลาประหยัด งบประมาณแล้วก็ประหยัดทรัพยากรต่างๆนะครับแล้วเราก็อยากจะช่วยนอกจากการประชุมแล้วเนี่ยการสื่อสารนะครับเรามีการระบบการสอบนะครับออนไลน์ e-exam มากมายรวมทั้งถ้าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการใช้ เอ ไอ มากขึ้นนะครับทำให้เราประเมินหรือว่าทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่สองเรื่องของการลดขั้นตอนการบูรณาการนะครับในกลุ่มมีการพูดถึงโครงการพิซซ่าทำให้ผมต้องพูดตรงนี้นะครับเพราะว่ามีการทำงานร่วมกันแบบจริงจังนะครับเราก็เชื่อว่าการที่เราได้เห็นข้อมูลร่วมกันและเราสามารถคิดโครงการไปด้วยกันนะครับมีโครงการที่เราจะมาแชร์ resource ร่วมกันในการจัดอบรมต่างๆเนี่ยตรงนี้เป็นการประหยัดนะครับประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทรัพยากรแล้วเราก็จะไปด้วยกันนะครับก็เชื่อว่าจะเกิดผลได้ดีนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะครับเมื่อสักครู่ท่านท่านท่านอาจารย์ประวิตรก็ก็พูดไปแล้วว่ามีการถ้าเรามี database ที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลครูข้อมูลนักเรียนข้อมูลโรงเรียนคุณภาพนะครับการที่เราจะลงไปพัฒนาที่ตรงไหนแล้วแล้วเรามีข้อมูลเบื้องต้นผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการลดภาระคุณครูผู้ปกครองผู้บริหารแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถเห็นข้อมูลด้วยกันนะครับทำงานไปด้วยกันได้แล้วก็จะเป็นการประหยัดทุกสิ่งอย่างนะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณครับ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราได้ประมาณ สิบสอง ไอเดีย จริงๆที่สามารถพัฒนาต่อเป็นโครงการได้ คำถามก็คือว่าเจ้าภาพนะคะ และการติดตามต่อจากวันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สามารถจะเป็น quick win ให้สี่คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นามธรรม ไม่ได้เป็นเพียงแค่อุดมคติ ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือน wisdom หรืออากาลิโก คือมันคลาสสิก สี่คำนี้ยุคไหนไม่ว่าใครจะบริหารก็ยังเป็นสิ่งที่ประเทศชาติต้องการจากพวกท่านนะคะ อยากฟังท่านรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยคอมเมนต์นิดนึงว่าเมื่อกี้ที่ตัวแทนคิดมาแล้วเนี่ยท่านมีไอเดียอะไรอยากเสริมนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมบ้างนะคะในสี่ keyword ตัวนี้ ให้ท่านรัฐมนตรีนะคะ
ครับท่านรัฐมนตรีว่าการครับและผู้บริหารกระทรวงครับเมื่อกี้ กลุ่มต่างๆเอาจริงเอาจังขมักเขม้นนะครับแล้วก็ได้สรุป ในใน keyword นะครับแต่ละแต่ละกลุ่มก็มีความที่ที่ผม เอ่อเห็นเห็นพ้องต้องกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ถูกต้องที่ที่กลุ่มแรกได้ได้เสนอไอเดียนะครับในการเรื่องว่าต้องไม่เอาระเบียบมา เป็นสิ่งที่ขัดขวางการทำงาน ถูกต้องไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องเป็นไปตาม ตาม อ้างบางอย่างเพื่อให้เป็นอุปสรรคอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนทำจริงๆครับว่ามันถ้าถูกต้องแล้วมันไม่ใช่ว่าจะต้องเอาอะไรมาเป็นข้ออ้าง มาดึงถ่วงให้พวกเราเองทำงานได้ล่าช้านี้เห็นเห็นด้วยครับแล้วก็ได้ยินอย่างนั้นเราก็ดีใจแล้วก็รวดเร็วเมื่อกี้ท่านประวิตรก็ให้ความจำกัดความนั้นชัดเจนแล้วเรื่องความรวดเร็วในเรื่องของของที่จะใช้เทคโนโลยีใช้ตัวช่วยต่างๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของประหยัดเมื่อกี้ ก็ก็ได้ยินฮะทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องสิ่งที่พวกเรา กำลัง ใช้ใช้เทคโนโลยีประหยัดทั้งเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ เรื่องแล้วก็ประโยชน์ที่จะปรากฏขึ้นมานะครับ สิ่งนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสรุปแล้วก็ keyword กันได้ค่อนข้างจะตรงนะครับ แต่เรื่องอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะปฏิบัติกันได้อย่างไร ถ้าวันนี้พูดเฉยๆแล้วมันยังเหมือนเดิมมันก็คงมันก็คงจะไม่ได้ประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเชื่อครับ พวกนี้ ระดับผู้บริหารกระทรวงแล้วตอบได้หมดคิดได้หมด แต่เพียงว่าจะทำได้ไหม จะทำจริงไหม จะตั้งใจทำจริงไหม ก็ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีปิดท้าย session นี้หน่อยค่ะ
ครับก็ ผมจะพูดเลยเดี๋ยวเอไม่ยอมพูดเลยเลยเอบอกเหมือนคิดเหมือนพี่ทุกอย่าง <laughs> ครับ ก็ลองเล่นๆนะ ผมก็เล่นๆ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ ที่พูดมาเนี่ยผมไม่สรุปเองหรอก ให้ เอ ไอ มันสรุปให้การทำงานของราชการ ใช่ไหมข้าราชการไม่ควรยึดติดกับระเบียบมากเกินไป จนอุปสรรคในการทำงานนี่ เอ ไอ สรุปให้นะ ที่พูดเมื่อกี้รัฐมนตรีอัดเสียงเสร็จแล้วก็ถอดคำให้เสร็จ แล้วก็สรุปให้ ควรทำงานบริการทั้งภายใน และภายนอกหน่วยงาน อันที่สามก็ต้องคิดนอกกรอบและเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเดิมๆอันนี้ เอ ไอ สรุปนะไม่ใช่รัฐมนตรีสรุป กลุ่มสามกลุ่มสี่นะ การใช้ระบบฐานข้อมูลร่วมกัน การใช้ระบบฐานข้อมูลร่วมกันมีความสำคัญอย่างมาก ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้การตัดสินใจแม่นยำมากขึ้นอันนี้ เอ ไอ นะไม่ใช่ไม่ใช่รัฐมนตรี ย้ำอีกครั้ง กลุ่มห้ากลุ่มหกนะสรุปนะ การทำงานเป็นทีม และคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีมและความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน การทำงานเป็นทีมช่วยให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพและมีพลัง ความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดการแก้ปัญหาและการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ กลุ่มสุดท้ายใช่ไหม การประหยัดเวลาและทรัพยากรในการทำงาน การประหยัด อันนี้เขาสรุปมันฟังแล้วทั้งนั้นเหมือนกันการประหยัด เก้าอี้ในการประชุมช่วยประหยัดเวลาและงบประมาณเห็นไหม <laughs> อันนี้ เอ ไอ นะครับ ระบบการสอบออนไลน์ช่วยให้งานง่ายขึ้น การแชร์ข้อมูลช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ เอ ไอ นะฮะก็ถือว่าเราทำกันขึ้นมาก็เป็นอะไรนะ generation อะไรอะไร ขั้นที่ห้าใช่ไหมที่บอกว่า เอ ไอ กันมาช่วยว่า คือโลกมันเปลี่ยน นะครับก็อย่างที่บอกแล้วท่านสุภชัยมา ท่านท่านก็พูดมิติเกินความคาดหมายรัฐมนตรีนะ คิดว่าท่านจะมาพูดในเรื่องของค้าปลีกค้าส่งอะไรพวกนี้ขึ้นมาในการใช้คนอะไรต่างๆแต่นั้นท่านเป็นผู้ อยู่ในโครงการศึกษาจริงๆแล้วท่านก็ โชคดีกับรัฐมนตรีหลายอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือท่านมีภรรยาที่ดี อย่างที่สองก็คือท่านมีบุตร สองคนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีถ้าเรารู้จักบุตรสาวท่านกับน้องฟง นะครับก็เป็นน้องที่น่ารักมากเพราะว่ารัฐมนตรีมีโอกาสได้สัมผัส นะครับน้องฟงเขาก็มาสนใจในการศึกษาเหมือนกัน ก็เป็นโชคดีของท่านนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นโชคดีของเราที่เราได้ได้เจอกันแล้ววันนี้ก็รัฐมนตรีก็โชคดีนะครับที่ท่านวิทยากรก็กรุณามา นี่เพิ่งคิดวันสองวันเองนะมาเลย เพราะเรียกว่าคือความโชคดีของเราก็วันนี้ก็คือว่า จริงๆก็คือที่เราคิดกันก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่ ก็คือที่คิดว่าจะมาบุรีรัมย์อาจจะคิดนานแล้ว แต่ว่าคิดที่จะ ให้วิทยากรต่างๆมาเนี่ยไม่นาน อย่างท่านสุภชัยก็มีโอกาสเจอไม่กี่วันเนี่ยนะก็บอกก็เรียนท่านท่านท่านก็มา ท่านมีภาระอื่นท่านก็ทิ้งมา ตะกี้ก็คุยกับท่านอยู่ปกติไม่เคยตื่นตีห้าวันนี้ท่านก็ตื่นตีห้า เพื่อจะมาร่วมกับเราแล้วก็เลยมาเบรกวิทยากรนิดหนึ่งนะโทษทีวิทยากรก็จะมาตัดบทพยายามรักษาเวลาวิทยากรทำหน้าที่ได้ดี แต่รัฐมนตรีก็คิดต่างมุมนิดหนึ่งก็คือว่าโอกาสที่จะ ให้ท่านมาอย่างเงี้ยท่านต้องบินเครื่องบินส่วนตัวหมดหมดหมดหลายแสนนะกว่าจะมาเพื่อมาบรรยายนี้ นะครับเพื่อบรรยายนี้ความตั้งใจของท่านก็คือ ต้องการให้การศึกษาดีขึ้นดังนั้นว่าสิ่งที่เราตอบแทนคงไม่ใช่แค่ผ้าไหม สิ่งที่เราจะตอบแทนท่านก็คือเราต้องมาช่วยกันในการร่วมมือ นะครับเอาแนวคิดของท่านสุภชัยเข้ามาใช้แล้วก็วิทยากรต่างๆนะครับก็มาบินมาเท่านั้นบินกลับมาก็บินส่วนตัวเท่านั้น ว่าสรุปแล้วคือวิทยากรที่มาวันนี้ของเราเนี่ยน่าจะประมาณล้านกว่านะที่มาแต่ก็จ่ายกันเองนะ ก็จ่ายกันเองนะครับที่เรามานะครับเพราะเรามาต่างต่างต่างที่อยู่แล้วในการทำงานแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คงพวกเราที่ทุกๆคน ที่ให้ความสำคัญกับในการที่มาร่วมสัมมนาที่รัฐมนตรีพยายามเตือนแต่ต้นแล้วก็คือ อยากให้เรามี สามอยาก อยากอะไร อยากเรียนอยากรู้อยากทำ นะครับเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ทำที่จะมาเพราะมันพูดแต่แรกๆเพราะพี่โต้งก็ไม่ยอมจำผมกันนะ <laughs> ก็เลยได้ย้ำอีกทีนะครับวันนี้เราก็ รัฐมนตรีชอบใช้คำชอบใช้ keyword นะในการในการ ในการทำงานชอบ keyword ชอบใช้ keyword คิดเองบ้าง keyword จากเพลงบ้างใช่ไหมอย่างเนี้ย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน keyword แต่ keyword ทุกวันนี้ keyword ที่มอบมอบให้น้องๆหลายคนนะฮะ จากเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะก้อนหินอะไรนะ อะไรจำชื่อเพลงไม่ได้นะ ไม่มีใครจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำร้าย ตัวเธอเอง เพราะฉะนั้นเราอย่าทำร้ายตัวเองนะฮะ เราต้องช่วยกันในการที่จะทำงานนะครับแล้วก็เวลาน้ำมันตีด่าเดืออะไรไปก็อย่าอย่าไปทำร้ายตัวเองฮะ อย่าไปปรุงแต่งนะเออช่างมัน มันผ่านหูแล้วก็แล้วไปนะครับเราก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ส่วนที่ที่ท่านนำเสนอทั้ง ทั้งแปดกลุ่มแล้วรวมมาเหลือสี่กลุ่มนั้นก็เป็นสิ่งที่ ที่ที่ดีเยี่ยมนะครับในการทำงานดีหมด ทุกๆอย่างที่ท่านคิด ถูกหมด นะครับใช่ไหมท่านเกศ เรา active learning ใช่ไหม นักเรียนจะคิดอะไรหรือพวกท่านจะคิดอะไรถูกหมดทุกหมด การที่เราบอกว่าผิดนี่ก็คือเราเอาตัวเราไปตัดสินใจเขา แต่ตัวเขาที่เขาตัดสินใจคือเขาสิ่งที่ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาอะไรเราไปตัดสินใจครับว่า คนนี้ผิดแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคิดว่า ทุกคนถูกนะครับแล้วเรามามามารวมอีกทีแล้วเราก็มาลองดู แต่วันนี้ที่เราคิดว่าถูกนะครับ บางทีพรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะเราก็ต้องคิดของเราใหม่ก็ปรับปรุงนะครับจริงๆก็อยากให้ปรับปรุงตัวเองนะครับในการพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับ อ๋อ สกีระบายนะครับก็ต้องขอบคุณวิทยากรนะครับตบมือให้วิทยากรนิดหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่าน